เอโยสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้กับผมแลนเซลอตก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราเนี่ยจะไปดู teaser ของซีซั่น Legacy กันนะครับ ที่ถูกปล่อยออกมาใน map Olympus เมื่อตอนเที่ยงคืนของวันที่ 26 นี้นั่นเองฮะ ซึ่ง teaser ที่ถูกปล่อยมาใน map Olympus อันนี้นะฮะ มันก็คือกลุ่มยานประหลาดที่อยู่ดีๆเนี่ย มันก็โผล่มาบนน่านฟ้าของ map Olympus นะครับ และถ้าเราดูจากทิศทางที่มันกำลังมาแล้วเนี่ย มันก็กำลังจะมาที่ map Olympus นั่นเองฮะ ซึ่งจากคลิปที่แล้วที่ผมได้ลงข้อมูลเกี่ยวกับ map Olympus ในซีซั่น Legacy นะครับ ซึ่งเราก็รู้ว่า map Olympus ในซีซั่น Legacy เนี่ย มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนั่นก็คือจะมีพืชบางอย่างเข้ามารุกรานใน map Olympus นั่นเองฮะ และนอกจากนั้นเราก็ยังได้เห็นภาพของ map Olympus ในซีซั่น Legacy บางส่วนไปแล้วนะครับ ซึ่งเราก็เห็นได้ว่าไอ้พืชที่มาลุกรานเนี่ยมันมีลักษณะเป็นเถาวัลย์นะครับ แล้วก็ในภาพนะครับที่มันอยู่บนท้องฟ้าที่ผมได้โชว์ให้คุณผู้ชมเห็นตอนนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าเฮ้ยมันมีลักษณะเหมือนกับยานที่อยู่ใน teaser ของ map Olympus ตอนนี้เลยนะครับ ซึ่งนั่นก็ทำให้ผมคาดการณ์ว่าไอ้กลุ่มยานที่มันกำลังมุ่งหน้ามาที่ map Olympus ในตอนนี้นะครับ มันอาจจะตกลงมาใน map Olympus ก็เป็นได้ครับ แต่ที่ผมคาดการณ์ไว้นะครับ map Olympus ของเรานะครับ อย่าลืมว่ามีปืนใหญ่อยู่นะฮะ ซึ่งผมคิดว่าถ้ากลุ่มยานพวกนี้นะครับ มันเข้าใกล้ map Olympus เนี่ย มันจะต้องเจอปืนใหญ่สอยร่วงลงมาใน map Olympus อย่างแน่นอนฮะ และเมื่อมันตกลงมาใน Olympus นะครับ สิ่งที่เขาบรรทุกไว้ข้างในเนี่ย เราก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไร แต่ถ้าผมคาดการไว้แล้วเนี่ย อาจจะเป็นเมล็ดพันธุ์พืชอะไรบางอย่าง ซึ่งพอยานมันตกลงมาที่ Olympus แล้วนะครับ เมล็ดพืชที่มันบรรทุกอยู่ในยานเนี่ย ก็อาจจะมาเจริญเติบโตงอกงามใน map Olympus ของเราก็เป็นได้ฮะ ซึ่งนี่ก็เป็นเพียงสมมุติฐานของผมเท่านั้นนะครับ ที่ผมเนี่ยใช้ข้อมูลจากเว็บหลักมาประกอบด้วยนะครับ ก็ดูจะค่อนข้างสมเหตุสมผลที่สุดแล้วนะฮะ อย่างไรก็ตามนะครับ เราก็ต้องรอดูติดตามเจ้า teaser กลุ่มยานอันนี้ต่อไปนะครับว่าเมื่อมันเข้ามาใกล้ map Olympus ของเราแล้วเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับ teaser ที่เป็นกลุ่มยานที่กำลังมุ่งหน้ามาที่ map Olympus อันนี้ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แล้วก็ในวันที่ผมลงคลิปวิดีโออันนี้นะครับ ก็คือในวันที่ 26 เมษายนนั่นเองนะฮะ ก็จะเป็นวันเดียวกับที่ทาง Apex Legends นะครับ เขาจะปล่อยคลิป gameplay ของ Season Legacy มาให้เราดูตอน 4 ทุ่มนั่นเองนะฮะ ซึ่งผมเนี่ยก็ทำการ live stream ในเพจ Facebook ของผมก่อน 4 ทุ่มนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากจะมาดูคลิป gameplay ของ Season Legacy พร้อมๆกัน แล้วก็วิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับ ก็สามารถเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพจ LCT ได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้ description แล้วก็คืนนี้เจอกันก่อน 4 ทุ่มครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้กระผมแลนเซลอตก็มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
ジョルノ・ジョバン。